ได้กระหอกดอนครับตัวหนึ่งครับนี่ กระรอกดอนครับนี่ ตัวผู้หำแบงครับนี่ ตัวผู้หำแบงเลย เดี๋ยวจะไปปล่อย ติดกับครับนี่ ติดกับเหล็กฟ้าผ่าบ่ตายครับนี่ จักติดใสติดหนังบ่ เห็นออกจากกับแล้วครับ ถือกับเหล็กครับนี่ ถ้าอยู่เถียงหน้า ตารางเถียงหน้า กระหอกดอนครับนี่กระหอกดอน ตัวผู้ ตัวใหญ่ กระรอกดอนหรือกระรอกขาว เอาไปปล่อย ให้เพิ่นไป รอดตายครับนี่ เกือบตาย เอาเอาเอาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ตึม ไปแล้วครับไปแล้ว รอกดอน ไปแล้ว นู่นนู่น ไปเลยไปเลย มาถืออีกก็แล้วกันแล้ว รอดตายไปแล้วมึง รอดตายแล้ว เกือบตายมึง เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปแล้วครับต้นไม้แล้ว ต้นไม้ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ติดกับเหล็กครับนี่ กับเหล็กฟ้าผ่า เกือบตาย วุดวิด ออกไปได้ ปล่อยไปแล้ว ห่างกับหนูทองขาวมาถือกระรอกด่อนครับ <laughs>